โครงการคนละครึ่ง พลัส ได้กำหนดไทม์ไลน์ที่รวดเร็ว โดยจะใช้แอปพลิเคชันที่มีอยู่แล้ว และเป็นที่คุ้นเคย คือ เป๋าตังสำหรับประชาชน และถุงเงินสำหรับร้านค้า วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดให้ร้านค้า รวมถึงร้านค้าใหม่ และ ไมโคร เอส เอ็ม อี นิติบุคคล ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ร้านค้าใหม่สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้จากเป๋าตัง และนำมายื่นตามศูนย์บริการที่จัดเตรียมไว้ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ประชาชนสามารถศึกษาเงื่อนไขได้จากเว็บไซต์เป๋าตังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มใช้จ่ายผ่านโครงการได้เป็นวันแรก โดยประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรก ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไข วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มใช้จ่ายผ่านการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม Food Delivery เพื่อเพิ่มช่องทางรับออเดอร์ออนไลน์ให้ร้านค้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นสุดโครงการ อย่าลืมต้องใช้ครั้งแรกก่อน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่งั้นถูกตัดสิทธิ์นะคะ
เปิดขั้นตอนลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตัง ครั้งเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินสนับสนุนสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องใช้จ่ายครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ภาพรวมการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับประชาชน ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ต้องใช้จ่ายสิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา หนึ่ง ติดตั้งแอปเป๋าตัง สมัครแอปเป๋าตังผ่าน Apple Store หรือ Play Store และผูกบริการ GWallet สอง กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส บนแอปเป๋าตังวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หก นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของทุกวัน สาม สมัครใช้งาน GWallet เฉพาะลูกค้าที่เคยยกเลิก GWallet และไม่เคยมี GWallet ต้องสมัครใหม่ สี่ แจ้งผลลงทะเบียน แจ้งยืนยันได้รับสิทธิ์ สามารถรอรับการแจ้งผลภายใน สาม วัน ห้า เริ่มต้นใช้สิทธิ์โครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป หก เติมเงิน GWallet ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เจ็ด ใช้สิทธิ์กับร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา ศูนย์หก นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาของทุกวัน จนสิ้นสุดโครงการ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องทางการเข้าใช้งาน โครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตัง ช่องทางที่ หนึ่ง หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง สมัครบริการเป๋าตัง ผูก GWallet สำเร็จ สอง กดที่รูปแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส หน้าแรกเป๋าตัง ช่องทางที่ สอง หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง สมัครบริการเป๋าตัง ผูก GWallet สำเร็จ สอง เลือก GWallet หน้าแรกเป๋าตัง สาม กดที่รูปแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่ง พลัส หน้าหลัก GWallet ขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตัง ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส สอง อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน สาม แสดงข้อความการได้รับสิทธิ์ และวันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้ กดปุ่มตกลง สี่ เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส ห้า หน้าหลักโครงการแสดงสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ที่ใช้ได้ สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส เริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา ศูนย์หก นาฬิกา ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา
ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน และไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนด หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส สอง อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน สาม ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน กรณีลงทะเบียนหรือใช้สิทธิ์นอกช่วงเวลา หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส สอง ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผู้ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส สอง อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน สาม ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สามจุดหนึ่ง ได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปเป๋าตัง กรณีได้รับสิทธิ์ สามจุดสอง แสดงข้อความการได้รับสิทธิ์ แล้ววันที่เริ่มใช้สิทธิ์โครงการได้ กดปุ่มตกลง สี่ เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus ห้า หน้าหลักโครงการ แสดงสิทธิ์คนละครึ่ง plus ที่ใช้ได้ สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus เริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หก นาฬิกา ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา การตรวจสอบข้อความแจ้งผลลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผ่านช่องทางแอปเป๋าตัง สำหรับผู้ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน และไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนด หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus สอง ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สำหรับผู้ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน กรณีลงทะเบียนหรือใช้สิทธิ์นอกช่วงเวลา หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus สอง ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สำหรับผู้ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า มาก่อน และไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนด หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus ข้อความ Error ที่แสดงในกรณีต่างๆ ขณะที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ขั้นตอนการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus ผ่านแอปเป๋าตัง สอง การใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้จ่ายร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแบบ Co-Payment เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus หนึ่ง กดปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ สอง สแกน คิว อาร์ ร้านค้าถุงเงิน สาม กดปุ่มยืนยันเพื่อยืนยันการชำระเงิน สี่ ใส่รหัสพินเป๋าตัง หก หลัก ห้า บันทึกสลิปทำรายการสำเร็จ กรณียอดเงินใน GWallet ไม่เพียงพอขณะทำรายการสแกนจ่าย เมื่อกดยืนยันชำระเงิน จะแสดงป๊อปอัพเพื่อให้กลับไปทำการเติม โดยสามารถดำเนินการเติมเงินเข้า GWallet ได้ สี่ ช่องทางดังนี้ หนึ่ง เติมเงินผ่านเป๋าตังเปย์ Wallet ที่ผูกไว้บนแอปเป๋าตัง สอง เติมเงินผ่านแอปกรุงไทย Next สาม เติมเงินผ่านบัญชีกรุงไทยที่ผูกกับแอปเป๋าตัง สี่ เติมเงินผ่านช่องทางของธนาคารอื่น ๆ ได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารธกส ธนาคารออมสิน ธนาคาร ยู โอ บี สี่จุดหนึ่ง ผ่านโมบายแบงกิ้ง สี่จุดสอง ผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ สี่จุดสาม ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคาร หน้าจอแสดงการใช้งาน กรณีใช้สิทธิ์โครงการเต็มจำนวน กรณีใช้สิทธิ์นอกเวลา กรณีไม่ใช้สิทธิ์โครงการภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส แสดงข้อความเตือนเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ในกรณีต่างๆ หนึ่ง กรณีใช้สิทธิ์โครงการครบเต็มจำนวน สอง กรณีไม่มีการใช้จ่ายก่อน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม กรณีไม่ใช้สิทธิ์โครงการภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การตรวจสอบรายการย้อนหลังสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปเป๋าตัง ขั้นตอนการตรวจสอบรายการย้อนหลัง หนึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง พลัส เลือกเมนูรายการย้อนหลัง หรือดูประวัติการใช้สิทธิ์ สอง แสดงข้อมูลรายการย้อนหลัง สาม เดือน